วันที่ 21 สิงหาคม 2566 เราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบู
เพชรบู
รณ์
รณ์
เราอยู่ที่จุดไหนคะ
ตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เราอยู่กับเจ้าของสวนทั้งสองท่านค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุภกิจประสาทศรีครับผม
รู้จะพาแซมสีม่วงหรือว่าปูบ้านโคกค่ะ
ค่ะนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ โดยบริษัท TDK International และทองดีก้าวหน้าการเกษตรค่ะ รายล้อมบริเวณนี้ด้วยต้นอนุบาลแล้วก็ต้นที่ปลูกแล้วโดยเฉพาะด้านหน้าของเราค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ ที่นี่ปลูกฮวงหัวลี่แล้วจำนวนกี่ต้นคะ
แปลงนี้ปลูกไม้หวงหัวรีบไปแล้วทั้งหมด 300 ต้น อายุ 1 ปี 5 เดือน
โอ้โหต้นนี้ต้นกล้าตั้งแต่ที่ได้มาเนาะเราจะต้องทำการดูแลอย่างไรก่อนที่เราจะมาลงปลูกค่ะ
นะครับ หลังจากได้รับต้นกล้าจากบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรแล้ว เราก็จะนำมาอนุบาลก่อนนะครับ หลังจากอนุบาลต้นกล้าไว้ 3 เดือนแล้ว เราก็จะนำต้นกล้าพันไม้หวงหัวรี่ของเรามาปลูกนะครับ การปลูกเราขุดหลุมให้ลึกเลยครับ 30 30 เซนแล้วให้คลุกเคล้าดินในหลุม ดินเตรียมปลูกของเราของบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรของเรา ลองก้นหลุมสักสองหรือสามกำมือนะครับ จากเราปลูกต้นหวงหัวรี่ของเราแล้วหนึ่งเดือน เราจะนำหัวเชื้อของเรามาผสมเพื่อใช้เป็นปุ๋ยสามัญประจำสวนของเรา
ค่ะ อันแรกเลยก็คือ
นะครับ อันแรกเลยคือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
ทีดีซอยผงค่ะหนึ่งกิโลกรัมต่อไป
ทีดีซอยผง ก็จะมีอัตราส่วนการผสมดินพร้อมปลูกบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรของเรา 25 ดินพร้อมปลูก 25 กิโลหรือว่า 5 ถุง แล้วก็ดินท้องถิ่นของเรา 50 โล ต้องมีแกบด้วยนะครับ แกบอาจจะเป็นแกบเก่า หรือต้องหมักแช่น้ำค้างคืนอีก 25 กิโลมาผสมครับไว้หนึ่งคืน
ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
คลุกเคล้าให้เข้าเข้ากัน แล้วก็นำมาใช้ เมื่อเราผสมคลุกเคล้ากันแล้ว จะได้ปุ๋ยสามัญประจำสวน
หนึ่งร้อยกิโล
100 กิโล
ว้า
ว้า
นะครับ
ว
ว
เราผสมอัตราส่วนของดิน
เมื่อกี้
สามัญประจำสวนของเราแล้ว เราก็จะนำมาใช้ผสมดินของเราที่ปลูกต้นฮวงหัวลีอยู่แล้ว
ลิ้น
ครึ่งกิโลนะครับ รอบโคนต้นเลย ห่างประมาณสัก 30เซนนะครับ หรือว่าเอาดินกบนะครับ เอาดินมากบ
ก็คือทำเป็นโดนัทรอบต้น
ทำเป็นรูปโดนัทนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ใช้ดินกลบ
อ่า แล้วก็ใช้ดินกบรดน้ำนะครับตามเพราะว่าเขาก็จะรับความชื้นขึ้นไปสู่ลำต้นของเราเร็ว
ทันที
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใช้ปุ๋ยสามัญประจำสวนไปแล้วเรายังมีนะครับ ชุดคู่หูโดโอนะครับทีดิโกพัทและอะมิโน ที่หลังจากบำรุงดินแล้วเราก็จะมาใช้ทีดิโก และ
อะมิโน
อะมิโนเพื่อบำรุงใบ อ่าถึงใบและลำต้น
ลดลาดราก
โดย
ลดลาด
ได้ด้วย
อัตราส่วน
ดินได้ด้วยอัตราส่วนการผสมนะครับ
ในเบื้องต้น
ในเบื้องต้นทีริโก2ซีซีและ
อะมิโน 20 ซีซี
20 ซีซี
ต่อต้นต้นกล้าอืม
นะคะผสมในเป้ได้เลยต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ
20 ลิตร
นะคะ
ก็พ่นทั่วลำต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ยอดโคนลำต้นแล้วก็
รากบริเวณดินได้เลย
ยันรากใบ จะทำให้ต้นไม้ของเราอุดมสมบูรณ์และใบแข็งแรงนะครับ หนา
ค่ะ
ป้องกันแมลง
สร้างภูมิต้านทาน
เป็นภูมิต้านทานให้กับต้นฮวงหัวรี่ของเราอย่างดีทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ
อืม ให้กับพืช
ค่ะใช้ซ้ำยังไงบ้างคะ
ผมจะใช้ซ้ำคือ
ทุกเจ็ดวันทุกเจ็ดวันอืม
ทุกสัปดาห์ครับ หรือว่าทุกห้าวัน
ห้า
หรือ
ห้า
วันเจ็ด
ว่า
ถึงเจ็ด
วัน
เบื้องต้นต้นกล้าพันธุ์ยังเล็กอยู่ แล้วก็เจ็ดวันก็ได้ครับ
ค่ะ เนาะ
หลังจากลงต้นกล้าห่วงหัวพันธุ์ห่วงหัวรี่ไปแล้วหนึ่งเดือน เรามาใช้ทีดีซอยเม็ดของเราเลยนะครับบำรุงดิน
เท้าเท้า
โรย
โรยรอบต้นประมาณครึ่งกิโลนะครับ
ทรงพุ่ม
ห่างจากลำต้นประมาณสามสิบ
สามสิบเซน
สามสิบเซนโรยโรยรอบต้น เราก็จะเห็นการแตกต่างของต้นฮวงหัวรี่ของเราอย่างชัดเจนเลยว่าเขาจะเจริญเติบโตเร็วมาก
และจะ
ดูนะครับ หลังจากที่ผมใช้แล้วผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
โอ้โห
โอ้โห
คำตอบอยู่ตรงนี
ใบเขียวใหญ่
ดูดูนะครับคำตอบ
หนามาก โอ้โห มันเบ่งมากเลยค่ะลำต้นขยาย
อันนี้แค่อายุหนึ่งปีห้าเดือนนะครับ
ลำต้นขยายใหญ่มากมากมาก
หนึ่งปีห้าเดือน ให้สังเกตดูนะครับ ที่ผมจับผลิตภัณฑ์เราอยู่
เทียบได้เลยค่ะ
เทียบได้เลยครับ ดูครับ
อือหือ
ต้นใหญ่มาก
ใหญ่มากกอไก่ล้านตัว
ตอบโจทย์เลยครับ
ผิวเขาสวยมากเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ บริเวณรากสุขภาพดีมากค่ะ นี่คือที่เราเห็นนะคะ
ดินนุ่ม
นี่จากการใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะทำให้ระบบลอดรากบริเวณรอบรากนะคะ
ดูครับ
ดินร่วนซุยดี ดูเม็ดๆค่ะ อ่า นี่ค่ะ
นี่
เห็นไหมคะเขามี
มีโฟมลากปมด้วย
รากปมด้วยค่ะเห็นไหมคะ
นี่กูอย่างนี้นี่
นี่คือไรโซเบียมบริเวณรอบรากนะคะ
นี่นี่
นั่นหมายความว่าสารปรับสภาพดินทีดีซอยชนิดเม็ดของเราค่ะ
ดินนุ่มมากค่ะดินนุ่ม
นี่ครับ
ช่วยปรับปรุงบำรุงดินนะคะ แล้วก็เพิ่มแร่ธาตุช่วยเพิ่มอัตราการดูดซึมของสารอาหารที่มีในดินค่ะ
อืม อืมนี่
นี่ค่ะ เมื่อรากหาอาหารได้ดีนะคะเขาก็จะเจริญ
ดู นี่ฮะ ดูแล้ว
โอ้นี่
เติบโตดีค่ะ
นี่ไง
นี่ค่ะ
นะครับรากสวย
อืมอืม
ดินก็ฟูมากเลยนะคะ
อืมอืม
นี่
เดี๋ยวเราจะมาดูรากคอนโดกันค่ะ
เป็นชั้นเลยครับ
จากนั้น
นี่ครับ
อืมอืมอืม
อ่ารากปมค่ะ
อืม
นี่โห
นี
นี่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 
่ สารเร่งดึง
นี่
คืออะไรล่ะพูดดิ
เลย
นี่คืออะไรคะ
ไดโซเดียม
ไรโซเบียม
อ่า
ไม่ใช่ไรโซเดียมไรโซเบียน
นี่ครับโอ้
ไดโซเบียน
ไรโซเบียม
เอา
ให้ให้สังเกตนะครับขุยไส้เดือน
โอ้จานโอ้
เห็นไหมครับ ยาวไหมครับ
นะครับ นี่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 ยังเห็นไส้เดือนนะครับโอ้นู่นครับ
มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย เม็ด
ความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
เอา นะฮะรากเขาจะมาไกลมากครับ
ได้บุญเห็นไหมเนี่ย
สุขภาพโคนเป็นไงคะ
โคนต้นดีมากเลย
ดู
นี่ครับ
ค่ะ
ดิคะ เรามาเช็คสุขภาพโคนกัน
เอาดมหน่อยสิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นโคนก่อน เป็นไงคะ
โอ้โห ไม่มีกลิ่นอะไรครับ มีแต่กลิ่นดิน
อ่าคุณปูมา
ทีที่ซอยเม็ดนะ
คุณปูคุณนุชคุณก้อยมามาขูดรากดมกัน
มีแต่กลิ่นดินครับ
ดูได้สุขภาพรากดีไหม
ดูครับ
นี่ค่ะ ทางนี้ใหญ่มากเลยค่ะนี่
โอ้โห
อ่าโอ้ดูทาง
นี่
ข
โน้นดู
นี่ใหญ่
าวออกหมด
นี่ครับ
มาก
ดูฝั่งโน้นใหญ่กว่าของเรา
เลย
นี่ครับ
โอ้หอมจังเลย
เป็นไง
นี่ค่ะ
คนปลูกเองคุณสุภกิ
หอม
โอ้โห
จดมก่อน ดมรากไม้ตัวเองก่อน
พูดพูด
นี่ค่ะ จับอย่างนี้นะคะ
ใช้นิ้ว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 
แล้วก็นิ้วโป้งพี่โอแล้ว
โอ้ย
ทำด้วย
นิ้วโป้งดันขึ้นอย่างนี้
สุภกิจ
ทำด้วย
ดูครับ
เออนิ้วโป้งดัน
กินของหอม
ดินทองดีไม่ต้องไปดมเขาหอมอยู่แล้ว
ขึ้น นี่ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
โอ้
ดม
อ่า
ดมรากที่ใช้ดินทองดีก่อน
ก็เขียวเหมือนรากไม้ค่ะ
อ่าอ้าวโอเคนะสุขภาพโคน
กลิ่นรากไม้เลยครับ
นี่อะไรคะ
ดูดิเปลือกเน่าไหม
นี่ค่ะ
โอ้โ
นี่อะไรคะ
เป็นกลิ่นราก
หเปลือกดีมาก
แปลก
ไม้โอ้
เลยเห็นไหม
ทองวับเลย
เออนี่สดอยู่
เขียวเลยนะครับ
นี่ไง
ใส
อ่า แล้วก็ขยับขึ้นมา
ผิว
ขยับผิวขึ้นมา มีรอยเจาะมีรอยถูกทำร้ายหรือเปล่าผิว
โอ้ยผิวสวยมากครับไม่มีรอย
สวยมาก
สวยมากค่ะ
เจาะอะไรเลยครับ
ค่ะ ไม่มีร่องรอยใด
ดูนะครับสังเกตได้ครับ
ๆเลยค่ะ
ต้นที่ใช้ผลิตภัณฑ์
แข็งแรงนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ไม้ฮวงหัวรีดนะคะ เป็นไม้หนึ่งในพืชตระกูลถั่วที่มีไรโซเบียมค่ะนี่ค่ะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดี ดังนั้นค่ะ ผลิตภัณฑ์ชุด TD Care นะคะ ประกอบด้วย TD ซอยชนิดเม็ดที่จะมาช่วยบริเวณรอบรากในการหาอาหารช่วยแตกตาราก จากนั้นค่ะ TD Grow และ TD Amino ค่ะ ก็จะมาช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขยายลำต้น และก็ใบให้สังเคราะห์แสงหาอาหารได้ดีขึ้น และช่วยเสริมภูมิคุ้มกันสร้างความแข็งแรงให้กับต้นไม้ของเรา ไม่มีแมลงมารบกวน ดูแลรากดีแล้วหาอาหารได้ดีแล้วไปข้างบนกันค่ะนู่นนะคะ ก็จะมีตัวเสริมค่ะ ป้องกันแดดกันฝน และที่สำคัญค่ะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับสภาวะอากาศแปรปรวนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวต้นไม้ก็จะแข็งแรงดีขึ้นนะคะ จัดให้ต้นไม้เราสวยงามเติบโตแบบนี้ต้องมีชุดทีดีแค
ทีดีค่ะ ฝากสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจชุดอารักขาพืชนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจชุดทีดีแคร์ไว้ดูแลต้นไม้ของคุณนะคะ คุณสามารถติดต่อทีมอารักขาพืชกับทีมเพชรบูรณ์ฝากเบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์หกห้าห้าสามสองหกสองสามเก้าสุภกิจ
ศูนย์เก้าแปดสามหกหนึ่งหกหกหกห้าปูรุจาภา ทีมอารักขาพืชของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เย
เย
เย้
้
้